เดี๋ยวลงมาแล้วพี่น้อง ใครอยู่ครับ ส่งบ่คือหรอกครับ หมูใครอยู่ครับใครอยู่ ห้างเพิงครับ อืม โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องขึ้นโคกครับเมื่อนี้ หาไข่มดแดงไปก่อยกันนะครับ หายากครับทางบ้าน นี่ละซ้ำนี่ละ ห้างมดแดงก็ได้ บ่ทันไข่อยู่ครับ เคยอยู่พี่น้องหั่งอยู่งาเดียว เอางาอยู่ครับ เดี๋ยวลงมาแล้วพี่น้อง ใครอยู่ครับ ใช้กระสอบไปเลยพี่น้องแม่เพิ่นกระเจียวไปปล่อยอยู่ คุ้มมวงหลังบ้านเนาะครับ ไปแยกอยู่บ้านพุ่นเลยครับ เรียบร้อยครับ มาปล่อยอีกแล้วพี่น้องสองห้างครับ ห้างบ่ใหญ่ดอกมิตรซ้ำนี่แหละครับอยู่ทางบ้าน นี่แหละครับซ้ำฝ่ามือนี่ล่ะสิไข่บ่ไข่นี่แหละครับนี่ก็ได้ หายากครับ ห้างก็หายาก หาพ่อแล้วก็บ่ไข่ บ้านเพิ่นกินจนเปิด บ่ไข่ดอกครับ มาพออีกแล้วครับห้างนี่ส่งใหญ่ขึ้นแน่ ถ้าว่าจักสิไข่บ่ไข่ ส่งบ่คือดอกครับ โอ้ไข่อยู่ครับไข่อยู่ ใส่สอบกันครับ เอาไปเบิดทั้งแม่เพิ่นนี่ล่ะครับเอาไปปล่อยไว้คุ้มม่วงหลังบ้านครับ เรียบร้อยครับ เพิ่นไปแยกอยู่บ้านแล้วครับแม่เพิ่นก็เสียวไปปล่อยไว้คุ้มม่วงหลังบ้าน มาพ่ออีกแล้วครับหั่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจังน้อยครับนี่ สองสามหั่ง ใครพวกพี่น้อง โอ้ใครครับใครใครใคร ใส่สอบกันสับ พ่ออีกแล้วครับพี่น้อง หั่งบ่ใหญ่ดอก ใครจะเพิ่นอยู่บ่สูงล่ะครับนี่ เนี่ยเบิ่งกันครับ ใครบ่ใคร พาพี่น้องเข้ามาหาตามป่าพี่น้อง พอหลายหั่งอยู่ครับยังอยู่สูงปูนครับยังสูงพุ่น พุ่นนะครับหลายหั่งอยู่ นี่น้ำกกกีกครับกกกีกกกเต็งลั่งนะครับ พอพ่อคุยพี่น้อง หลายหลายครับพุ่น พุ่นครับคุยหนึ่ง พุ่นนะครับ พุ่น มันก็มีครับ พี่ก็มีครับทางพี่สองสามคุยครับพี่ คุยหยังล่ะพี่น้องจังสิ ไม่ไม่อยู่ที่พี่น้องเนาะโคตรนี่ เนี่ยครับ อ๋อ มีหูความครับเนี่ย ไปพี่น้องหาเลาะเบิ่ง โอ้โหนี่หลายครับครับพี่น้อง เต็มอยู่ครับพุ่นน่ะ พุ่นทางพุ่นครับ ห้างมดแดงกับพอหลายอยู่ครับยังอยู่สูง สูงคักอีหลีเหรอ ไม่เศร้าก็บ่ถึงหรอกครับ ต้นดอกกระเจียวครับพี่น้อง มันบ่ทันเกิดหรอกครับ เอาหาเลาะไข่มดแดงพุ่นเลยครับเป้าหมาย โอ้พอจะคุยนี่พี่น้องย่างไปทางไหนก็ได้หลายคักหลายแง่ เพียครับ นี่ครับควนควนพูน พูนนะครับก็มี ต้นดอกกระเจียวต้นเก่าเพิ่นครับเนี่ย ต้นก๋อยครับพี่น้อง หลายหลายดีครับนี่ แต่หัวใหญ่อยู่ครับนี่ หลายครับต้นก๋อยที่ทางบ้าน เสียครับเงาหนึ่ง เนี่ย พูนพี่น้องห้างบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ นี่สูงครับ สูงคักอีหลีเหรอย่างไปใส่กับของตะเครือก้อยครับพี่น้องโอ้ยหลายคักหลายแน่ แม่นไปเบิดเลยครับพุ่นน่ะ เครือก้อยครับ พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลยครับ พุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง ใหญ่แท้ดีครับมันน่ะ ครับพี่น้อง หั่งเพิงครับ อืม โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย หั่งเพิงครับพี่น้อง อืม พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่แหละครับที่ปลายนิ้วผมนี่ครับเนี่ย เนี่ยครับ เพียครับพี่น้องห้อยเก้าเพิ่น แสดงว่าอยู่ดนหรอครับพี่น้องนี่ อืม อยู่ดนหรอครับเนี่ย พุ่นครับ พอไหลหั่งอยู่พี่น้องอยู่สูงพูนครับ สูงอีหลีหรอสูงครับสูงเนี่ยครับ โอ้ยบ่ได้กินหรอกครับพี่น้อง จะห้างสูงสูงครับ นี่ครับอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สูงครับเนี่ย พูนครับ สูงคักสูงแหน่ ไปบ่คือหรอกครับ พอจะคุยนี่พี่น้อง หลายครับ เพียครับ โอ้พี่ครับ ขวยตุนบ่ครับพี่น้องแม่นบ่ครับนี่ พูนครับห้างหมดแดง ต้นนี้ยังหลายครับเนี่ย อืม สูงครับบ่ได้ดอก หมอพี่น้องกินได้ที่ครับนี่ หวานหวานครับเนี่ย เนี่ยครับต้นเพิ่น สมชื่อแล้วครับ ต้นกระไร สีหมอมอดำดำครับ เนี่ยครับห้างอยู่ต้นนี้หลายคัก ห้างบดแดง สี่หาห้างพุ่นที่ครับต้นเดียวแต่ว่าสูงครับพุ่นน่ะ โอ้ พุ่นครับ ไปครับ ครับบ้านบ่คือดอก มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาแยกเรียบร้อยครับนี่ สิได้อยู่ดอกจักถ้วยหนึ่งครับนี่ ใส่ผักหลายๆเอา โอ้ยก็อึดอยากครับ หายากแห้ง แม่เพิ่นก็บ่ออกเบิดดอกครับ ก้อยจังสิออกสมๆจังน้อยจังแซ่บครับ ออกเบิดหลายก็บ่แซ่บเอ้าไปกินครับบ้านนี้ นี่แหละครับพี่น้องหายากแห้ง โอ้ยเลาะอ้อมโคกเลยซ้ำนี่แหละครับถ้วยน้อยๆครับนี่ ได้อยู่ดอกครับคาบหนึ่ง อืมสุดยอดความแซ่บเลยครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากคนเลยกดติดตามในเด้อครับ ช่วยเบิ่งช่วยเชียร์ในช่องหน่อยๆฝากเป็นกำลังใจนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับของแซ่บบ้านเฮาโอ้ยแซ่บสุดยอดเลยครับ เป็นเทื่อแรกครับที่ได้กิน ก้อยไข่มดแดงนี่ ปีนี้